สวัสดีค่ะนักเรียน เราอยู่กันในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 กับคุณครูพิรตาค่ะ และในสัปดาห์ที่ผ่านมา เราได้รู้จักใบโบกใบบัวกันแล้วใช่ไหมคะ ซึ่งใบโบกใบบัวก็คือลูกช้างนั่นเองค่ะ ใบโบกจะเป็นลูกช้างเพศผู้ และใบบัวจะเป็นลูกช้างเพศเมียใช่ไหมคะ ใบโบกมีงา แต่ใบบัวไม่มีงา และในสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะมารู้จักกับภูผานะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปอ่านบทภูผากัน เราจะต้องรู้จักคำศัพท์กันก่อนนะคะ เราจะมาฝึกสะกดและอ่านคำศัพท์ในบทเรียนนี้กันค่ะ นักเรียนสามารถฝึกสะกดและอ่านตามคุณครูได้เลยนะคะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ พออูภู ผออาผา ภูผา เก่งมากค่ะ พออพอ ไม้เอก พ่อ เก่งมากค่ะ มอแอแม ไม้เอก แม่ เก่งมากค่ะ หออาหา เก่งมากค่ะ หอไอไห ไม้โทให้ ดอไอได ไม้โทได้ เก่งมากค่ะ ดออีดี จอไอใจ ดีใจ เก่งมากค่ะ ดออูดู ลอแอแล ดูแล เก่งมากค่ะ รออะกอรัก เก่งมากค่ะ เรามาฝึกอ่านคำอีกครั้งนะคะ นักเรียนสามารถอ่านคำตามคุณครูได้เลยค่ะ ภูผา พ่อ แม่ หา ให้ ได้ ดีใจ ดูแล รัก เก่งมากเลยค่ะ และการบ้านในวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนคัดลายมือคำรู้จักคำนำเรื่องวันนี้ทั้ง 9 คำนะคะ ลงในสมุด จากนั้นค่ะ ให้นักเรียนฝึกอ่านออกเสียงนะคะ นักเรียนก็สามารถอัดคลิปส่งมาให้คุณครูได้นะคะ ตามไลน์กลุ่มป.1 ของชั้นเรียนได้เลยค่ะ คุณครูจะรอฟังนักเรียนอยู่นะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ชั่วโมงต่อไป สวัสดีค่ะ